ก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมนะฮะโอเค ในของคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปฟรี Bitcoin cash นะครับผมนะว่ายังถอนหรือว่าเขายังจ่ายอยู่ไหมนะครับผมก็คือเว็บไซต์ไม่ใช่เว็บไซต์ดิ แอป แอปอ่า Bitcoin cash นี้นะครับผมเขายังจ่ายอยู่นะครับผมนะฮะก็ยังจ่ายอยู่นะครับผมเนาะ อ่าผมวันนี้ผมได้ทำการถอนไปที่อ่าหนึ่งหมื่นซาโตชินะครับผมก็เข้าไปที่กระเป๋าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับผมส่วนวิธีในการทำงานของอ่า แอปนี้นะครับผมก็ไปทำได้ทำง่ายๆนะครับผมนะทำแค่สองปุ่มนี้เลยนะครับผมฮะ ก็ตามนี้เลยเนาะถ้าใครติดตามผมมาแล้วนะครับผมก็ใช้ระยะหนึ่งนะครับผมก็อาจจะรู้วิธีในการทำงานของแอปนี้แล้ว ถ้าใครไม่รู้ก็สามารถไปดูวิธีในการทำงานได้นะครับผมนะทำงานง่ายๆนะครับผมโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูยอดเงินที่วันนี้ ที่ทางแอปได้ทำการถอนมาให้นะครับผมก็ถอนมาให้ผมจำนวนที่ หนึ่งหมื่นซาโตชิก็ตามนี้เลยนะครับผมนะถอนทุกอาทิตย์นะครับผมวันอังคารเท่านั้นนะครับผมนะจะถอนเร็วหรือช้าต้องรอทำของแอปเขาดำเนินการให้นะครับผมเนาะแต่ว่าเขายังจ่ายอยู่นะครับผมก็วันนี้ผมก็ได้เหรียญ Bitcoin cash เข้ามาอีกแล้วนะครับผมนะก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมพอราคามันแพงแพงแล้วอ่าเราก็ อ่าราคามันขึ้นเนาะสมมติว่าเราสะสมไปเรื่อยๆพอราคามันขึ้นอ่าเราก็เอาไปขายเอาไปแลกเงินได้นะครับผมเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนแอปของอ่า Bitcoin cash ก็ถือว่ายังจ่ายอยู่นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำได้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปในของอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Litecoin นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมฮะ เอาแล้วนะครับผมอะเราก็มาในของแอปฟรี Litecoin นะครับผมซึ่งแอปของอ่า ฟรี Bitcoin cash กับแอปอ่า Litecoin นี้นะครับผมก็คือเป็นเครือเดียวกันก็คือเป็นเหมือนว่าเครือข่ายเดียวกันนะครับผมก็ทางการทำงานก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าส่วนแอปฟรี Litecoin นี้นะครับผมจำนวนในการถอนขั้นต่ำก็อาจจะแพงหน่อยนะครับผมหรือว่าอาจจะเยอะหน่อยเนาะในการถอนขั้นต่ำของแอปนี้นะผมก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสนซาโตชินะครับผมแต่ว่าของผมยังถอนไม่ได้นะครับผมผมมีอยู่ สี่หมื่นซาโตชินะครับผมนะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันถอนได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเครือเดียวกันกับแอปฟรี อ่า Bitcoin cash น่าจะถอนได้แหละนะครับผมก็น่าจะถอนได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเครือข่ายเดียวกันเพราะว่าแอปฟรี Bitcoin cash ยังจ่ายเลยแอปนี้น่าจะอ่าก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับผม ส่วนวิธีในการทำงานก็เหมือนกันเดะทุกอย่างเลยนะครับผมนะยังเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมก็ แค่ให้เราอ่ากดเข้าไปนะครับผมอ่ะอ่าเราสักครู่นะครับผมกดผิดนะครับ อ่ะกดกลับก่อนกดกลับก่อนวิธีในการทำงานก็มีอยู่สองเมนูครับเมนูนี้แล้วก็เมนูข้างล่างนี้นะครับผมสมมติว่าผมกดเมนูข้างล่างนะครับผมอ่ะ ก็มันจะมีโฆษณาให้เราดูเราดูวิดีโอนะครับผมแล้วก็ ดูโฆษณาให้จบแล้วก็สะสม แต้มซาโตชินะครับผมนะถึงเวลาถอนเขาจะถอนมาให้เราเลยเขาจะถอนมาให้เราโดยทุกๆวันอังคารนะครับผมช่วงเวลาประมาณสิบโมงเนี้ยถ้าใครของใครยังไม่เข้าก็รอรอสักประมาณต้องรอหน่อยนะครับผมจนกว่ามันจะเข้าเนาะแต่ถ้าของใครไม่เข้าจริงๆก็ต้องรอก็ต้องไปเช็คกระเป๋าของตัวเองแล้วนะครับผม กระเป๋าในการถอนนะครับผมนะ ถ้าใครใช้กระเป๋าในการถอนของอ่า Bitkub หรือว่า Snappo หรือว่า แซบ อ่า .com หรือว่า กระเป๋าอื่นๆนะครับผมนะก็ลองไปเช็คดูว่า เราถอนไม่เข้าอ่ะเราเอากระเป๋ามาถูกหรือเปล่านะครับผมนะ อาอย่างเช่นเราเอากระอ่าอย่างเช่นแอปนี้เป็นแอปของ Litecoin ใช่ไหมเราต้องไปเอากระเป๋าของ Litecoin มานะครับผมส่วนวิธีในการเอากระเป๋าผมก็ได้ทำการสอนไว้แล้วคลิปแรกเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ทุกคนไปดูนะครับผมเนาะส่วนวิธีในการทำงานของสองแอปนี้นะครับผมก็ทำงานเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมว่าไม่แตกต่างอะไรเลยนะครับผมเนาะ แค่เรากดเข้าไปแค่นี้เลยนะครับผมว่าทำการสปรินเข้าไปนะครับผมว่าถ้าอยากได้เยอะก็ต้องดูวิดีโอโฆษณาเข้าไปนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมแค่มาทำให้ทุกคนดูคร่าวๆเฉยๆนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมก็กดรับไปแค่นี้แหละนะครับผมนะฮะนะทำงานเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับผมสองแอปนี้นะครับผมฮะ ก็กดเข้าไปแค่นี้เลยนะครับผมอ๋อก็ประมาณแค่นี้เลยนะครับผมโอเค วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องในการถอนเงินจาก แอปฟรี Bitcoin cash ก็ถือว่ายังจ่ายตามปกตินะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็มาหาเหรียญ Bitcoin หรือว่า Bitcoin cash ฟรีๆได้นะครับผมหรือ Litecoin ได้นะครับผมง่ายๆแค่นี้นะครับผมทำแค่นี้นะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ